สี่ดูแลสมองไม่ให้เอ๋อ ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์แชร์กดติดตามช่องลีชะลอวัยระดับยีนที่ดีด้วยนะคะ เคยเป็นกันมั้ยคะ ที่อยู่ๆเราก็จำชื่อคนไม่ได้ นึกไม่ออก ลืมโน่นลืมนี่คิดเลขได้ช้า แล้วก็ขาดสมาธิเราไม่โฟกัสกับสิ่งที่เราทำงานอยู่ตรงหน้าเลย เหมือนอย่างลีนะ ลีเข้าแอปจะโอนเงิน ลีก็ไปเข้าที่แอปใช้ตัดต่อ แล้วพอลีจะตัดต่อแอปวิดีโอลีก็ไปที่เข้าที่แอปฝากถอนเงิน ที่มันมีสีชมพูคล้ายๆกันเลยค่ะ แบบนี้เกิดขึ้นนะคะได้มากเลยกับคนที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างหรือพวกมัน multitasking ทั้งหลายนะคะ ที่สมองเนี่ยทำงานผิดปกติก็เกิดจากภาระงานที่มันมากเกิน แล้วก็สมองที่มันอ่อนล้าทำงานผิดพลาด ไม่โฟกัส ก็คือสมองแก่ มันก็เป็นเพราะว่าด้วยยีนที่แสดงออกต่อการทำงานของสมองนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดู สี่ วิธีที่เราจะใส่โปรแกรมใหม่ให้กับยีนที่ควบคุมการทำงานของสมองเรานะคะ อันดับแรกก็คือใช้พวกสารอาหารบำบัดยีนชะลอสมองแก่ให้มันตรงจุดเลยที่ยีนโดยตรงเพื่อปรับแก้ที่ต้นเหตุนะคะ แต่ลีแนะนำเลือกที่มีผลงานวิจัยรองรับนะคะ อันที่สองทานสารสกัดจากพืชผักผลไม้และพวกน้ำมันคริลล์ ชาเขียว โคคิวเทน วิตามินดี ไลโปแคโรทีน ไลโคปีน สารสกัดจากเม็ดองุ่น แล้วก็ไฟโตนิวเทรียน เพื่อเคลียร์ตะการแก่ในสมองที่มันเป็นตัวทำลายความจำ ตัวที่สามก็คือการออกกำลังกายแบบ interval training แบบเร็วสลับช้าที่เราจะเดินก็ได้วิ่งก็ได้ หรือแกว่งแขนไปมา สามสิบ นาทีนะคะ อันที่สี่ออกกำลังสมองคือทำใหม่ๆในสิ่งที่สมองไม่เคยทำมาบ้าง ร้องเพลงไปแดนกระจายเปลี่ยนเส้นทางขับรถกลับบ้าน หรือเล่นเกมฝึกสมองที่เราไม่เคยเล่นมาก่อน สุดท้ายคือการฝึกสมาธิเพื่อช่วยให้กายและใจของเราเราผ่อนคลาย ลองเอาไปใช้ฝึกทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงเม้นมาคุยกับลีบ้างค่ะ